ร้อยความหวัง ร้อยความผูกพัน มันก็คงไม่ต่างไปจากที่เขียนว่าร้อยรักรวมใจ สายใย ผูกพัน คำว่าร้อยรัก มันก็คือ ทุกคนมาร่วมกัน กว่าจะร้อยได้เนี่ย มันผ่านการพิถีพิถันผ่านการ ตั้งอกตั้งใจร้อย กว่ามันจะมาเป็นความรักได้ ต้องขอบคุณพวกเราทุกคน การมา ครั้งนี้ จริงๆแล้วคงไม่ใช่การมาส่ง แต่การมาร่วมกิจกรรมแสดงความยินดี กับครูโรงเรียนที่ก้าวมาสู่ ปลายทางแห่งการรับ ราชการที่มีแต่ความ รู้สึกดีๆ ก้าวเข้ามาถึงวัน แห่งการรับราชการที่มีแต่ความหลังที่มีความสุขมากเป็นความหลังที่มีความภาคภูมิใจ